เราให้ทานในบารมีสิบต้องเข้ามาครบถ้วนนี่ก่อนที่จะให้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไม่ให้เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจากมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเข้าบวกต่อไปก็ดูศีลบารมีเวลาให้ทานเรามีศีลบารมีไหมต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสัตว์คนนั้นคำว่าศีลก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขาคิดจะลักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหกอันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทานเราตั้งใจให้ดีฉะนั้นเวลานั้นศีลห้าประการและกมลสิบมีครบในการให้ทานในเมื่อเรามีศีลบารมีแล้วก็มาดูเนคขมะบารมีมีไหมเนคขมะบารมีคือว่าการอดใจในกามารมณ์ก็รวมความในขณะนั้นที่เราให้ทานอารมณ์นิวรณ์ห้าเราไม่มีหนึ่งความรักระหว่างเพศในที่คนที่เราให้อยากจะได้เขาเป็นภรรยาสามีไม่มีสองความโกรธไม่มีสามความง่วงไม่มีเสียอารมณ์ฟุ้งซ่านคิดไม่ให้หรือไม่ให้ให้หรือไม่ให้ไม่มีห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินเราไปไหนไม่มีตอนนี้ปัญญาบารมีปัญญาบารมีมีไหมก็ต้องตอบว่ามีการให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รักคนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทานแต่ในเมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติเราให้คนไหนกลุ่มคนนั้นกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเราและต่อมาก็เป็นวิริยะบารมีมีไหมวิริยะบารมีก็หมายความพยายามตั้งใจต่อสู้กับอุปสรรคอุปสรรคในการให้ทานคือความตระหนี่ขี้เหนียวทรัพย์สินที่เราหามาได้ยากเราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้แต่ต้องอาศัยมีความเพียรต่อสู้อุปสรรคห้ามหันความตระหนี่ขี้เหนียวเพราะอาศัยปัญญาบารมีช่วยให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขเพราะมีคนรักมากเวลานั้นก็ถือมีวิริยะบารมีด้วยฉะนั้นความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียรจะให้เพื่อเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีอันนี้ปัญญาบารมีเขาช่วยปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดขันติความอดทนอดกลั้นทีนี้สัจจะบารมีมีไหมสัจจะบารมีเพราะตัวปัญญาตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานเราจะไปมีมิตรที่ดีคนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นแล้วฉะนั้นการตั้งใจคิดว่าจะให้ก็ให้จริงตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมีทีนี้อธิษฐานบารมีคิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทานจะต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนาเราตั้งใจจะทำอย่างนี้เราทำจริงตามว่าเป็นอธิษฐานบารมีตอนนี้มาอุเบกขาการให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัดให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไปกำลังใจก็เข้าช่วยคือปัญญาบารมีเข้าช่วยช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็แล้วกันไปวางเฉยไว้คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจุดเดียวคือสวรรค์หรือว่าพรหมโลกหรือนิพพาน